สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสุขคำ เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวนะคะ จะมาแนะนำตัวให้พี่ๆทุกคนได้รู้อีกรอบนึงนะคะ ก็มี PFC ท่านหนึ่งนะคะ คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้น้องแนะนำตัวอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนมาติดตามเพิ่งมาติดตามน้องนะคะ ก็ไม่รู้จักน้องอย่างนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำตัวให้นะคะ ก็วันจะมาแนะนำตัวแล้วก็จะเป็นน้องชื่ออะไร แล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านไหน แล้วก็มีพี่น้องกี่คน แล้วก็ตอนนี้ทำงานอะไรนะคะ ก็น้องก็จะมาบอกวันนี้เองนะคะ ตัวน้องก็จะเป็นชื่อน้องสุขคำนะคะ อยู่ที่เชียงตุงนะคะ ก็เป็นคนไตเหนือนะคะ ชาวไตเหนือนะคะ ก็จะเป็นคนที่ในหมู่บ้านตรงซีนะคะ ก็แล้วก็มีพี่น้องกี่คนนะคะ น้องก็จะมีพี่น้อง3คนนะคะ มีพี่ชาย1คน แล้วก็พี่สาว1คน น้องก็เป็นคนที่3นะคะ ก็พี่ชายก็จะเป็นเจ้าอาวาสอย่างนี้เนาะ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่เชียงพองนะคะ อยู่ที่ในเวงนี่แหละนะคะ ที่ในเวง อันนี้ก็มีพี่สาว แล้วก็มีน้องนะ มี3คนพี่น้องนะคะ แต่ว่าไม่มีพี่น้องเยอะนะคะ มี3คนเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็พี่สาวก็อยู่กับคุณแม่นะคะ ตอนนี้น้องออกมาอยู่บ้านคนเดียวแล้วนะ บ้านคนเดียวแล้วนะคะ ก็พี่สาวก็ออกมาอยู่กับคุณแม่นะคะ ก็อยู่ที่ในหมู่บ้านตรงซีนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีคุณแม่ แล้วก็พี่สาว แล้วก็ลูกพี่สาว3คนนะคะ แล้วก็พี่เขย มี 4-5 คนอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ตอนนี้คุณพ่อไม่อยู่บ้านนะคะ คุณพ่อไม่อยู่บ้านไปทำงานนะคะ แต่ว่าติดต่อไม่ได้เลยนะคะ ติดต่อไม่ได้มี2ปีแล้วนะคะตอนนี้ช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิดก็ติดต่อไม่ได้ โทรหาก็ไม่ติดนะคะ ปิดเครื่องนะคะ ก็น้องก็เป็นห่วงอยู่นะคะ ก็น้องก็ไม่รู้จักใครด้วยนะคะ จะไปติดต่อหาใครก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้จักใครด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คุณพ่อก็ไม่ติดต่อมาเลยนะคะ ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ ยังไงก็ไม่รู้เนาะ น้องก็เป็นห่วงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คุณพ่อก็อายุเยอะแล้วนะคะ ก็น้องก็อยากให้คุณพ่อมาอยู่ที่บ้านนะคะ มาอยู่กับครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ ก็แต่ว่าโทรไม่ติดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ติดต่อคุณพ่อมา2ปีแล้วนะคะ ก็นานมากแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ตอนนี้น้อง ไม่รู้จักใครเลยอย่างนี้เลยนะคะ ก็ ลำบากมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็ตอนนี้ก็น้องก็อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะ ก็ถ้ามีเสื้อผ้าเย็บก็เย็บผ้า ช่วงนี้ก็ไม่ได้เย็บผ้านะคะ ก็ไม่มีผ้าเย็บก็อยู่บ้านอย่างนี้เลยนะคะ ก็น้องก็เพิ่งมาทำ YouTube นะคะ ก็ไม่รู้จักใครอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ไล่ติดตามน้องก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วย เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเลยค่ะ แล้วก็ ทำ YouTube ก็ไม่มีคนรู้จักอย่างนี้ก็ไม่ ทำ YouTube ตอนนี้มันน้อยมากนะคะ <laughs> ก็ ถ้าใคร ถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ ถ้าใครหันคลิปน้องนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนเข้ามาดูนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็น้องก็จะมีเรื่องแค่นี้เองนะคะ ที่น้องจะมาบอกให้พี่ๆทุกคนได้รู้นะคะว่าน้องเป็นยังไงนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ไปไหนก็ไม่ได้เนาะจะไปซื้ออะไรจะไปไหนก็มันก็จะลำบากนะคะ จะกินอะไรอย่างนี้ก็มันก็จะลำบากหน่อยนะคะ ก็อยู่แต่บ้าน แล้วก็น้องจะไปถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ ถ้ามีคลิปอะไรก็จะถ่ายอย่างนี้ไปนะคะ ถ้าไล่ออกไปอย่างนี้นะคะ ก็จะถ่ายอยู่นะคะ จะมาบอกเล่าให้พี่ทุกคนรู้อยู่นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไปไหนก็จะยากนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมคุณแม่นะคะ ก็ช่วงโควิดอย่างนี้ก็อยู่แต่บ้านนะคะ ก็ ถ้า บางวันอย่างนี้ถ้าน้องบ้างอย่างนี้ก็จะไปเที่ยวอยู่นะคะ ที่ในหมู่บ้านตรงสีนะคะ ก็ไปเที่ยวกับคุณแม่นะคะ ก็วันนี้น้องก็จะมีแค่นี้เองนะคะ เออ ก็มีเรื่อง แล้วก็ทำไมน้องเป็นชาวไตเหนือนะคะ คุณแม่น้องเป็นชาวไตเหนือนะคะ คุณพ่อน้องก็จะเป็นไตใหญ่นะคะ ไทยใหญ่อย่างนี้นะคะ ภาษาไทยใหญ่ ภาษาไตใหญ่กับไตเหนือก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ก็มันไม่เหมือนกันอย่างนี้เนาะไม่เหมือนกันอย่างนี้นะคะ ก็เหมือน จะเป็นลูกครึ่งไตใหญ่แล้วก็ไตเหนือก็เป็นได้นะคะ ตอนนี้ ก็มีเยอะมามากแล้วนะคะ มี100กว่าแล้วนะคะ ก็ แล้วก็ น้องก็กลัวอยู่นะคะ ก็เลยอยู่แต่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนก็ทำคลิปอย่างนี้ต่อ ทำคลิปอย่างนี้เองนะคะ ถ้าวันนี้ก็น้องก็จะมีคลิปอย่างนี้มาบอกเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น้องก็ทำคลิปสั้นๆเองนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเลยค่ะ วันนี้ก็น้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย